ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับผมดรชาหล่อนะครับ ท่านใดยังไม่นอนก็ <laughs> ไม่ใช่ ท่านใดที่ยังอยู่ใน เครื่องก็ นะครับมาทักทายกันได้นะครับในช่วงของเวลาดีๆ สื่อสารกันนะครับกับ คุยกับผมดรชาหล่อนะฮะ วันนี้มีสองสามเรื่องมาคุยกันนะครับไม่มาก เพราะเดี๋ยวจะต้องเดินทางกันกลับบ้าน นะฮะมีสองสามเรื่อง เรื่องแรกไปเรื่องของประเด็นสองพศก่อนดีกว่า อ่าสองพศที่ กำลังเป็นประเด็นที่ Talk of the Town นะครับไลฟ์สดธรรมะ กับวันเดียวนะมียอดผู้ชมสองแสน <laughs> ทำลายสถิติ นะของการ ไลฟ์ธรรมะ นะครับ ซึ่งแน่นอน ในลักษณะของ image หรือภาพที่ออกมาก็ย่อมมีทั้งคนที่เห็นด้วย แล้วก็กลุ่มที่ไม่เห็นด้วย ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนะครับก็มองว่ามันเป็นเรื่องของ เอ่อพอสองพศนั้นมีพฤติการไม่เหมาะสม ผิด พระธรรมวินัย บางเรื่องหรือเปล่า อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ไม่น่าจะผิด เพราะเหตุใดเมื่อยังอยู่ในสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ แล้วการหัวเราะ เป็นสิ่งที่ผิดพระธรรมวินัยหรือเปล่า นี่ไงเป็นประเด็นที่มีการ discuss หรือโต้เถียงกัน ฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย อ่ะเราไปที่ เจ้าอีกหนึ่งสสอีกท่านหนึ่งนะฮะที่ถูกจับตามองก็คือ เอ่อท่าน ไพบูลย์สสไพบูลย์นิติตะวันที่เคยหยิบเรื่องของพระพุทธศาสนาในการมาหาเสียงในช่วงของ จะมีการ เลือกตั้ง นักข่าวก็ไปถามเลยท่านท่านไพบูลย์ ท่านเห็นยังไง สองพศที่ออกมาไลฟ์สด มียอดผู้ชมเนี่ยสองแสนกว่า ท่านไพบูลย์ในฐานะที่เคยนำเรื่องของ แนวทางพระพุทธเจ้าเนี่ยมาหาเสียงเนี่ย นะเห็นเห็นดีเห็นงามอย่างไรบ้าง <laughs> ท่านไพบูลย์ก็บอกว่า สองพศนี่นะ สมควรที่จะลาสึกไปเป็นดารา ชี้พฤติกรรมของการไลฟ์สดเนี่ยมันไม่เหมาะสม นะ ถ้าอยากจะเป็นดารา <laughs> คนที่พูดว่า ถ้าอยากไปเป็นดารานี่นะ นะต้องสึกนะครับ ลาสึกไปเป็นดาราดีกว่า เรื่องนี้พระธรรมวินัยห้ามไว้ไม่ควรทำตัวเป็นดารานักแสดง ถ้าอยากเป็นดาราก็ ควรจะลาสิกขาบทไปเป็นดาราหรือนักไลฟ์สดไป <laughs> เห็นไหม แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ออกมานะครับอย่างเช่น ใครอ่ะ หลายฝ่ายเลยแต่ไปดูกันที่ที่มีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนะครับก็พยายามที่จะออกดราม่ามาเอ้ยไม่เห็นด้วยอย่างนั้นไม่อย่างนี้ แต่ฝ่ายที่เห็นด้วยนะครับก็ดีนะ นะเป็นเรื่องของการที่ดึงเยาวชนนะครับให้มาสนใจเรื่องของธรรมะ นะ ดังนั้น ก็น่าจะดี แต่คุณวิบูลย์บอกว่า ถ้าอยากเป็นดารา <laughs> นะ นะ ถ้าถ้าหลายคนมองว่าเป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่นะครับทำให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงธรรมะเนี่ย ดังนั้น ก็น่าจะให้ดาราเนี่ยมาพูดดีกว่าไหม ไม่จำเป็นจะต้องให้พระสงฆ์องค์เจ้านะครับทั้งสองรูปเนี่ยมาพูด เออ นะไม่จำเป็น <laughs> แล้วกัน นะครับแล้วกันไปนะครับส่วนในฝ่ายที่เห็นด้วยว่าเอ๊ะถ้าจะบอกว่าผิดเรื่องของพระธรรมวินัย นะศีลเนี่ยโดยเฉพาะศีลของ พระพุทธศาสนานะครับพระเนี่ย จะต้องปฏิบัติรักษาศีลนี่สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ไม่มีข้อห้ามข้อใดเนี่ยครับห้ามพระหัวเราะดังนั้น นะจึงไม่สามารถที่จะ หยิบประเด็นนี้มา โจมตีพระทั้งสองรูปได้ อ่ะก็เป็นเรื่องของ เอ่อสองฝ่ายที่มาโต้เถียงกันนะครับก็ น่าติดตามนะท่านผู้ชม ผมผมว่าเรื่องนี้น่าติดตามเพราะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ นะครับที่ องค์การสงฆ์เนี่ยจะต้องจารึก <laughs> ต้องจารึกกับสองพศ นะครับทำให้อะไรมันน่าติดตามเช่นเดียวกันนะครับแต่ผมก็เฉยๆนะแต่ก็ฟังดูแล้วก็ ฟังย้อนหลังนะฮะก็อืม ฟังได้ธรรมะ ไปด้วยได้แนวคิด การใช้ชีวิตไปด้วยได้ความเพลิดเพลินไปด้วย การหัวเราะ ไม่ผิดพระธรรมวินัย แต่ถ้าหัวเราะยังไงนี่จะให้แบบมันสำรวมก็อยู่ที่ดุลพินิจ หัวเราะแบบอ้าปากหัวเราะหัวเราะแบบใช้มือหัวเราะปิดปากนั่นก็อยู่ที่ คือการเทศเนี่ยจะให้เคร่งขรึม อย่างเดียวนี่นะ ผมผมก็ไม่เห็นด้วย <laughs> เพราะคนรุ่นใหม่ นะครับวิธีที่จะทำให้คนเข้าถึงธรรมะเนี่ยนะมันมีหลายอย่างเช่นกัน
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชะมอด็อกเตอร์ชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามร่ำลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คนอีสานใต้ ไม่เคยทอดทิ้ง